ถ้าเราต้องการจะเจาะปูนหรือสกัดปูนสักที่หนึ่งนะครับ เครื่องมืออย่างหนึ่งที่เราต้องนึกถึงเลยนั่นก็คือสว่านโรตารี่นะครับ เพราะว่าสว่านโรตารี่เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสมในการทำงานเจาะปูนสกัดปูนอย่างมากเลยนะครับ และในวันนี้นะครับผมจะพามารู้จักกับสว่านโรตารี่นะครับของเคยังนะครับ ซึ่งเคยังเนี่ยเป็น เครื่องมือช่างนะครับ อันดับหนึ่งของเกาหลีเลยนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือเนี่ยมากมายหลายชนิดนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะพามาดูนะครับว่า สว่านโรตารี่ของเคยังตัวนี้นะครับ สามารถ ทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็มีพลังหรือว่ามีกำลังในการทำงานเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่ผมได้ลองใช้เนี่ยก็ต้องบอกว่ารู้สึก พอใจมากเลยนะครับ กับสว่านตัวนี้ที่ มีขนาดกระทัดรัดนะครับ ไม่ใหญ่มากเกินไป แล้วก็น้ำหนักเนี่ยก็แค่ประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลกรัมเองนะครับ สามารถใช้งานได้สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูรีวิวเบื้องต้นของผมนะครับ ที่ได้รีวิวไว้นะครับ
วันนี้ผมได้ตัวนี้มาเพื่อจะเอามาใช้ในงานวันนี้เลยนะครับ ก็เป็นสว่านโรตารี่นะครับ ซึ่งสว่านตัวนี้เนี่ยมีสามระบบเลยนะครับ นะครับ รุ่นของเขาก็คือรุ่นนี้นะ นะครับ HD ยี่สิบหก สอง ที นะครับ เป็นของ KEYANG นะครับ แล้วก็ระบบของเขาเนี่ยมีทั้งหมดสามระบบเนาะ ก็จะมีตัวเจาะนะครับ อันนี้เจาะไม้นะครับ เจาะไม้เนี่ยได้ถึงสามสิบมิลนะครับ เจาะเหล็กเนี่ยสิบสามมิลนะครับ เจาะปูนนะครับ เจาะปูนเนี่ยจะใช้เป็นโหมด สว่านแล้วก็ตัวค้อนนะครับกระแทกนะครับ อันนี้จะเจาะปูนได้ ยี่สิบหกมิลนะครับ แล้วก็สามารถเจาะสกัดได้ด้วยนะครับ สกัดปูนอะไรต่างๆ อันนี้ผมก็ได้ทำการทดลองไปเจาะปูนนะครับ เจาะสกัดอะไรมาแล้วต้องบอกว่ากำลังเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ก็โหมดวิธีการใช้งานของเขาก็ไม่ยากนะ ก็จะมีการใช้งานลักษณะก็คือกดปุ่มนะครับ กดตรงนี้เราอยากเปลี่ยนโหมดก็กดเลื่อนไปนะครับ โหมดแรกก็คือเจาะธรรมดานะ ไม่ว่าจะเจาะไม้เจาะปูนอะไรเนี่ยสามารถใช้โหมดนี้ได้นะครับ ต่อมานะครับถ้าเราอยากจะเจาะ เจาะยึดพุกนะครับ หรือว่าเจาะปูนลงไปนะครับ เนี่ยเราก็มาโหมดนี้นะครับ จะเป็นโหมด เจาะแบบกระแทกนะครับ เป็นโหมดของโรตารี่เลยนะครับ ถัดมาถ้าเราต้องการสกัดนะครับ ก็เป็นโหมดนี้นะครับ โหมดนี้นะครับ ส่วนโหมดตรงนี้เราจะเห็นมีตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวที่เอาไว้ให้ตัวเนี้ยสามารถฟรีนะครับหมุนได้เพื่อที่จะเปลี่ยนตำแหน่งของสกัดนะครับ เพราะว่าสกัดเนี่ยมันจะเป็นหัวแบนใช่ไหมบางทีมันจะเป็นหัวแบนเราสามารถที่จะเปลี่ยนทิศทางของหัวสกัดได้นะตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสเปคของเขาเนี่ยต้องบอกว่าแรงมากเลยนะ ผมลองเจาะดูแล้วเนี่ยถือว่า แรงมากๆนะครับ แล้วก็ตัว อัตราการเจาะของเขานะจะอยู่ที่นะครับ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บี พี เอ็ม เลยนะครับกำลังเนี่ยได้ที่ สองจุดห้า จูลเลยนะครับ ซึ่งช่องทางการซื้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีนะครับ สามารถดูได้ที่ใต้คลิปนี้เดี๋ยวผมจะแนบไปให้นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปใช้งานในการเจาะปูนกันเลยนะครับนะครับ ในตัวของสว่านตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมี นะครับที่ใส่ตัววัดระยะเจาะมาให้ด้วยนะ ก็ใส่ไม่ยากนะ เรากดปุ่มแดงๆตรงนี้นะครับ กดปุ่มแดงๆนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวที่วัดระยะเจาะของเราเนี่ยใส่เข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการใส่ดอกนะ ต้องบอกว่าใส่ง่ายมากนะครับ ดอกที่จะใช้กับตัวสว่านโรตารี่เนี่ยต้องเป็นเนี่ยหัวจับแบบนี้นะครับ เป็นร่องๆแบบนี้นะ แล้ววิธีการใส่นะครับ เราก็แค่ใส่เข้าไปอย่างนี้นะ กดเข้าไปอย่างนี้นะ ความจริงมันจะไม่เข้าเพราะมันยังไม่เข้าล็อกใช่ไหมเราแค่ทำการหมุนนะครับ หมุนหาล็อกที่มัน มันพอดีนะครับ มันจะสามารถกดได้แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยสามารถใช้ได้ละนะครับ แค่หมุนเข้าไปนะครับ เวลาเอาออกเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับ ดันดันจุกตรงเนี้ยลงนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงออกเห็นไหมนะครับ เวลาใส่ก็นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนหมุนหมุนหน่อยหาตำแหน่งเนี่ยครับ ใส่ได้ละเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะวัดระยะเจาะนะครับ ก็คือใช้ตัวนี้นะ มาเทียบนะครับ มาเทียบตำแหน่งว่าเราต้องการขนาดไหนนะครับ ทีเนี้ย ตัวของ เคยังเนี่ยเขาสามารถที่จะปรับได้เนาะ เราก็ปรับตัวตัวนี้ขึ้นมานะครับ ระยะของเรานะครับ ให้ได้ระยะตามที่เราต้องการนะครับ เราก็วัดนะครับ วัดว่าความลึกเราต้องการเท่าไหร่ พอไปถึงระยะเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวค้ำยันนะครับ ให้ได้ระยะที่พอดีนะครับ นะครับ ก็โอเคนะ ผมก็จะเอาระยะประมาณนี้นะครับ ความเร็วรอบของเขาเนี่ยจะอยู่ที่นะครับศูนย์ถึง หนึ่งพันสามร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับ หรือว่า หนึ่งพันสามร้อย รอบต่อนาทีเลยนะครับ นะครับ แล้วก็การดีไซน์รูปทรงเขาเนี่ยต้องบอกว่านะครับ เหมาะมือมากนะครับ เวลาผมจับเนี่ยผมจะจับลักษณะแบบนี้ใช่ไหม นะครับ เขาจะดีไซน์รูปทรงมา แบบให้เราเนี่ยจับได้พอดีเลยนะครับ แล้วเราก็กดตรงนี้เนาะ นะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปใช้นะครับ อย่าลืมนะครับ โหมดที่เราจะใช้ในการเจาะ โรตารี่นะครับ หรือเจาะกระแทกปูนนะครับ เจาะปูนเนี่ยนะครับ กดมาที่นี่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เราพร้อมใช้งานแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจาะตามตำแหน่งที่เราได้ mark ไว้นะครับ
จากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการทดลองใช้สว่านโรตารี่ของเคยังนะครับ ตัวนี้ในการเจาะปูนฝังพุกนะครับ หรือว่าลองเจาะคอนกรีต ดูนะครับ ก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่า สำหรับงานปูนเนี่ยสว่านโรตารี่ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญมากนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็สว่านโรตารี่ของเคยังตัวนี้สามารถตอบโจทย์นะครับ หรืองานที่ทำลักษณะนี้เนี่ยได้อย่างเหมาะสมเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูการทำงานของตัวเจาะสกัดกันบ้างนะครับ
ผมจะมาทดลองนะครับ การใช้ตัวสกัดนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเนี่ยครับ สกัดก็คือจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นหัว แบนแบบนี้นะ แล้ววิธีใส่ก็เหมือนเดิมนะ แค่หมุนนะ หมุนหาตำแหน่งนะครับ ถ้ามันยังไม่ลงเราหมุนหาตำแหน่งก่อนนะครับ เนี่ยครับ ถัดมานะครับ เราให้เปลี่ยนโหมดนะครับ จากโหมดที่ อ่าตรงนี้นะครับให้หมุนมาที่นี่เลยนะครับ กดแล้วก็หมุนมาที่ตัวลักษณะค้อนอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนถ้าเราดูนะสกัดเนี่ยครับ ถ้าเป็นหัวแบบนี้เนี่ย มันก็คือได้แนวเดียวเนาะเราก็คือจิ้มได้แนวนี้นะ แต่เราอยากให้หมุนมาอีกแนวนึงเนี่ย ให้เราหมุน ตัวเนี่ยครับ มาที่นี่ก่อนนะครับ ให้มันตรงกับตรงนี้นะตำแหน่งตรงนี้ เพื่อสามารถที่จะหมุนหัวตรงนี้ได้นะครับ ให้เราเนี่ยหมุนหัว เราสามารถหมุนหัวแบบนี้ได้นะ มาเป็นลักษณะแนวนี้ได้ หรือเราต้องการหมุนมาแนวนี้ หรือ ทะแยงอย่างนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ อย่างของผมเนี่ยเอาเป็นแนวนี้ละกันนะ พอได้แนวเสร็จเรียบร้อยนะ เราก็หมุนตรงนี้กลับมานะครับ นี่ ต่อไปผมจะลองทดลองทดลอง อ่าสกัดปูนตรงนี้ดูนะครับ ดูกำลังของเขานะ แล้วก็ตรงนี้สามารถหมุนเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการนะครับ จับให้เราถนัดมือนะครับ หมุนอย่างนี้นะครับ แล้วก็จับไม้แล้วก็หมุนเข้ามา ครับเรามาดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ถือว่าแรงใช้ได้เลยครับ ผมจะลองนี่นะ ครับเดี๋ยวดูกันนะครับ นี่นะครับ ถือว่าแรงโอเคเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ นี่แล้วกัน
ในส่วนของการทดลองใช้โหมดสกัดนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับกำลังเนี่ยที่ได้มาจากตัวสว่านโรตารี่ของเคยังตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า ตอบโจทย์ในการสกัดได้อย่างดีมากๆเลยนะครับผม ส่วนช่องทางในการซื้อนะผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ แล้วก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะครับ หรือ ตามแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ก็สามารถเลือกซื้อกันได้นะครับผม แล้วก็ในจริงๆแล้วเนี่ยทาง เคยังเนี่ยก็ได้ให้ตัว เครื่องเจียร์สี่นิ้วเนี่ยผมมาทดลองใช้ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในการทำงานเรื่องของการจับมือเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเจียร์การตัดเนี่ยก็สามารถทำงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ทางบริษัทศรีนครชัยอินเตอร์เทรดดิ้งนะครับ ก็เปิดโอกาสให้กับบริษัทหรือว่าช่างมืออาชีพนะครับ ที่สนใจจะใช้เครื่องมือของเคยังนะครับ ซึ่งมีมากมาย นะครับ หลายชนิดมากกว่า ห้าสิบ ชนิดเลยนะครับ สามารถที่จะลงทะเบียนตามลิงก์ด้านล่างที่ผมจะได้แนบไว้ให้นะครับ แล้วก็ขอทดลองใช้หรือว่านำมาใช้งานเนี่ยกันได้เลยนะครับ ในวันนี้ก็น่าจะจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีนะครับ